ให้250ค่ะ
โหย แรงอ่ะ
ไอ้บ้า ไม่มีถุงใส่กระเป๋าอ่ะเอาถุงอะไรใส่กระเป๋าให้หน่อยดิ ของพี่แอล
อันนี้ของใครเอ่ย250
ลดอีกได้ปะพี่ดา
เว้ อ ลดอีกอะไรลดอีกอะไร
ลดอีกได้ปะ แรงอ่ะ นี่ <laughs>
อะไรของหวาน
ตายแล้วเป็นปึกเลยอ่ะ
ตายแล้ว
เป็นปึกเลยอ่ะ
นาฬิกา ตังทอนค่ะ ของพี่แพรวเท่าไหร่คะพี่แพรว
ไม่มีเหรอ ไม่มีไปนะพี่ดาเนี่ยหมดเนี่ย
อะไรนะ
หมดเนี่ย
หมดนี้500
โอ้ยเท่าไหร่บ้างแล้วอ่ะ
อันนี้เสื้อหนึ่งตัวอันนี้เสื้อสองตัว
180ของหวานเสื้อแดง
280
อันนี้สองตัว
480